สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้รู้ไหม กินมา31 ปีเนาะ เอ้ยไม่ถึงสิ กินมา20ถึง10กว่าปีไหม เพราะว่าลูกมาเรียนอยู่
เกิน เกินเกิน
ตรงนี้เนาะ ตั้งแต่ม2ม5ตั้งแต่ปิ๊กอยู่ม5จนตอนนี้ปิ๊กอายุ31แล้ว ปิ๊กมีลูกแล้ว อยู่สุขาภิบาล9แถวไหนแถวไหน
เสรีไทย
เสรีไทย เสรีไทย นี่เจ้าของร้านจากเมื่อก่อนไม่แต่งนะเดี๋ยวนี้สวยขึ้น <laughs> แต่คุณลุงที่ เป็นเจ้าของร้านจริงๆไม่อยู่ วันนี้คุณลุงทองคำไม่อยู่ วันนี้ถือโอกาสกลับมาจากชลบุรีก็เลยเป็นทาง วืบลงมาเลย ได้กลับมากิน มาเยี่ยมคุณป้าด้วยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะจ๊ะ ใครสนใจมากินกับคุณยายแหม่มได้เลย นี่หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันแท้จริงต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่น้ำเจิ่งนอง ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้
อุ้ยกล้องชัดมากเลยอะ กล้องชัดมาก
รีวิว TikTok เดี๋ยวชวนคน TikTok ที่ชอบกินเตี๋ยวเรือมากินเลยนะ ใครอยู่กรุงเทพมาร้านนี้เลย อยู่เสรีไทยซอย
ชื่อร้าน ชื่อร้านชื่อร้าน
9ชื่อร้าน ลุงทองคำก๋วยเตี๋ยวเรือลุงทองคำอยุธยาเจ้าเก่า
อ่า ต้องเรียกให้ครบ
ถ้าเจ้าใหม่ของปลอมนะ นี่สั่งมาที3จานครับ3ชามครับ3ชาม แต่สมัยก่อนกิน8เนาะ กินตั้งแต่ชามเท่าไหร่ฮะ9
10 บาท
4 บาท
มีสี่หก
4 บาทก็5 บาทแล้วมา7 บาทแล้วมา 10 บาท
พี่ทันตอน 6 บาท
แล้วมา 12 แล้วมา
6แล้วก็ 6 แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น
10เลย
10แล้วก็จาก10เป็น
15แล้วก็ 20
15 15แล้วมา20
ต้องรีบมาไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็น40
แน่นอนอีก10 ปีข้างหน้า40 แน่นอน
อ๋อโลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยน ถึงแน่นอน
มาแล้วไม่ต้องปรุง เพราะคุณป้ามือแกเป๊ะมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยคือไม่ต้องปรุง
มีหลานกี่คนแล้วนะ
แล้วกากเดียว3คนแล้วค่ะ คนโตที่ยังไม่มีลูกตอนนี้มันป.6 แล้วอะ แล้วก็ไอ้คนกลาง9เดือนส่วนไอ้คนเล็ก3ขวบ3คนน่ะมันมากินร้านป้าตอนป้าอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ก่อนมากันเยอะ
จ้า
ๆปลาขายราคาดีไหมเวลาจับ
มันแล้วแต่ช่วง
ปลานิลหรือปลาอะไร
มีปลาดุกปลานิลปลา